อ่ะก็สวัสดีนะครับ สวัสดีนักลงทุนผู้ที่ชื่นชอบความเสี่ยงทุกๆท่านนะครับ เช่นเคยนะครับ กลับมาอยู่กับบังมีนนะบังมีนก็มีทีเด็ดหนึ่งตัวนะที่จะเอามาให้ทุกท่านเลือกพิจารณานำไปลงทุนกันนะครับ ในส่วนของหน้า YouTube เน้นย้ำกันอยู่ทุกวันนะครับ มีให้ทุกท่านเพียงวันละหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการเพิ่มเติมนะต้องการทีเด็ดมากกว่าหนึ่งตัว หรือต้องการตัวการตัวแก้นะครับ แนะนำให้ไปเอาในกลุ่มนะ วิธีเข้ากลุ่มก็ไลน์ดีบังมีนแปะไว้ให้แล้วนะครับ ทางด้านซ้ายมือมุมบนนะ B A N G M E E N หกเก้า นะครับบังมีนหกเก้า แอดไลน์มาแอดไลน์แล้วทักมาสอบถามบังมีนได้เลยนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เดี๋ยวบังมีนจะบอกให้นะครับ ว่าวิธีเข้ากลุ่มท่านจะต้องทำยังไงนะครับ รับรองว่าง่ายมากๆนะครับ ก่อนอื่นนะ ก่อนที่จะไปรับทีเด็ดของค่ำคืนนี้ เดี๋ยวเราไปสรุปผลบอลคู่ที่บังมีนได้ให้ทุกท่านลงทุนไปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับ สำหรับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับบังมีนให้ทุกท่านเลือกลงทุนไปที่ฟุตบอลนอร์เวย์ดิวิชั่นสองคู่ระหว่าง อ่า คองสวิงเกอร์นะครับคองสวิงเกอร์เจอกับ เอส เค บรานนะครับบังมีนให้ทุกท่านต่อทางด้าน เอส เค บรานไปที่เรทราคาหนึ่งลูกนะผลเป็นไปตามที่คาดนะครับ จบเกม เก้าสิบ นาทีเป็นทางฝั่ง เอส เค บรานนะครับ สามารถเอาชนะไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่ง ก็กินเต็มกันไปนะครับสำหรับหน้า YouTube เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ ที่ติดตามทีเด็ดของบังมีนทางด้านหน้า YouTube นะครับ วันนี้ก็มีอีกหนึ่งตัวนะ วันนี้มีอีกหนึ่งตัวที่จะเอามาให้ทุกท่านเลือกพิจารณานำไปลงทุนกันนะครับสำหรับทีเด็ดค่ำคืนนี้บังมีนมองไปที่ฟุตบอลไอร์แลนด์นะครับไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับ คู่ระหว่างนะ ยู ซี ดับลินนะครับ เจอกับซาลิโกโลเวอร์นะคู่นี้เตะกันเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับ ตามเรทราคาหน้าบ้านผลบอลเลยนะครับ เรทแรกเปิดมาอยู่ที่ครึ่งควบลูกปัจจุบันขยับไหลขึ้นไปอยู่ที่ครึ่งควบลูกบวกสิบนะ จากครึ่งควบลูกขาวขยับไหลขึ้นไปอยู่ที่ครึ่งควบลูกบวกสิบถือว่าเป็นเรทราคาที่น่าลงทุนทางฝั่งบอลต่อเป็นอย่างยิ่งนะ บอกไว้เลยนะครับ อันนี้เหตุผลส่วนตัววิธีการคิดส่วนตัวใครที่คิดต่างจากนี้ก็แล้วแต่ท่านนะครับ แต่บังมีนใช้แนวทางนี้วิธีคิดนี้ส่วนใหญ่แล้วก็จะสามารถทำกำไรได้นะครับ เพราะว่าคนเรามีสิทธิ์คิดต่างกันได้นะคนเรามีสิทธิ์คิดต่างกันได้ เพราะฉะนั้นใครมีวิธีคิดแบบไหนก็ใช้วิธีของตัวเองเลย หรือถ้าใครที่ยังไม่มีวิธีคิดยังไม่มีแนวทางคิด เอาวิธีของบังมีนไปใช้ได้เลยนะครับบอลต่อที่ต่อต่อที่เรทราคาเกินครึ่งลูกไปแล้วนะครับ โอกาสที่จะออกบอลต่อมากกว่ามีโอกาสที่จะออกบอลรองค่อนข้างที่จะเยอะค่อนข้างที่เยอะกว่านะเพราะฉะนั้นวันนี้ให้ทุกท่านเลือกลงทุนไปที่สลิโก้โลเวอร์ทีมเยือนได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมเหย้าหรือทีมเยือนถ้าเป็นบอลต่อนะครับ ถ้าเกิดเรทราคาเปิดมาต่อเกิน ครึ่งลูกขึ้นไปนะครับ โอกาสที่จะออกบอลต่อมีมากกว่าแน่นอน เพราะฉะนั้นวันนี้เห็นได้ชัดเจนว่าวันนี้สลิโก้โลเวอร์ อ่าดีกว่าแน่นอนนะครับ ดีกว่าทางด้าน ยู ซี ดับเบิลยู ถึงแม้ว่า ยู ซี ดับเบิลยู จะได้เล่นเป็นเจ้าบ้านก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมีให้ทุกท่านเลือกลงทุนไปที่ทางฝั่งสลิโก้โลเวอร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้าต่อไปนะครับ มาดูกันที่ เบ็ตสามหกห้ากันก่อนเลยนะครับ เบ็ตสามหกห้านะครับ เว็บพนันถูกกฎหมายของทางฝั่งยุโรปอย่างเบ็ตสามหกห้าเปิด rate ราคา Asian Handicap นะครับ rate แรกเปิดมาอยู่ที่ ครึ่งควบลูกปัจจุบันก็ยังอยู่ที่ครึ่งควบลูกไม่มีขยับขึ้นขยับลงไปไหนนะครับในส่วนของราคาจ่ายของทางฝั่งเจ้าบ้าน ยู ซี ดับลินนะครับ rate แรก rate ล่วงหน้าเปิดมา หนึ่งจุดศูนย์สาม ปัจจุบันก็ยังอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม ไม่มีขยับไปไหนนะครับในส่วนของทีมเยือนอย่างสลิโก้โลเวอร์ rate แรกเปิดมาจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม นะครับปัจจุบันก็ยังอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม ไม่มีขยับไปไหนนะครับยังยืนยันที่ราคาเดิมนะครับแสดงให้เห็นว่าอะไรครับแสดงให้เห็นว่าวันนี้ทางเบ็ตสามหกห้ามั่นใจว่า ทางฝั่งสลิโก้โลเวอร์นะครับจะทำให้เขาเสียเดิมพันแน่นอนนะครับเขาจึงกดราคาจ่ายลงมาให้ต่ำให้มากที่สุดนะครับเพื่อที่เวลาที่เขาจะต้องจ่ายเขาจะได้จ่ายเราให้น้อยที่สุดเพื่อที่เขาจะได้เจ็บตัวน้อยที่สุดนะครับย้ำไว้เลยว่าอันนี้คือตรรกะวิธีคิดง่ายๆสำหรับโต๊ะรับพนันบอลเลยนะครับโต๊ะรับพนันบอลทุกโต๊ะจะไม่ยอมให้เขาเสียเปรียบแน่นอนนะครับเขายอมจ่ายแต่เขาไม่จ่ายในราคาเต็มแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นใครที่คิดได้คิดตามคิดไปเลยนะครับคือแนวทางนี้สามารถเอาไปใช้ได้กับบอล บอลทั่วไปนะครับแต่ขอย้ำว่าไม่สามารถใช้ได้กับบอลทุกคู่นะครับอาจจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ใช่ว่าใช้ได้ ไม่สามารถที่จะใช้ได้กับบอลทุกคู่ก็จริงนะครับคือมันอาจจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าส่วนใหญ่ แปด เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มักจะออกแบบนี้นะครับส่วนใหญ่ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มักจะออกแบบนี้นะบอลสิบคู่อาจจะมีสักแปด เจ็ด แปดคู่ที่เข้าแบบนี้นะครับแล้วก็ตายสักสองคู่สามคู่ก็ยังถือว่าโอเคนะครับทุกท่านก็ยังสามารถทำกำไรได้นะครับมองไปที่ผลประกอบการรวมนะครับถือว่า เอาวิธีนี้ไปคิดนะครับมีผลกำไรมากกว่าขาดทุนแน่นอนนะครับก็ลองเอาไปใช้ดูได้นะครับเทคนิคนี้สูตรนี้ไม่หวงไม่งั้นก็เอามาไม่เอามาลงหน้า YouTube ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับคือเป็นเทคนิคง่ายๆวิธีคิดง่ายๆไม่ต้องไปคิดอะไรให้มันลึกซึ้งมากมายนะครับใช้วิธีง่ายๆคิดแบบตื้นๆแบบนี้แหละครับเพราะว่ายิ่งคิดมากยิ่งจะ ทำให้ท่านมีความเสี่ยงมากนะครับแต่ก็ต้องดูให้ละเอียดนะครับไม่ต้องคิดเยอะแต่ดูให้ละเอียดเท่านั้นเองนะครับดูราคาให้เป็นดูให้ละเอียดเดี๋ยวท่านก็จะเข้าใจเองนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันที่สถิติกันต่อนะครับมาดูที่สถิติกันต่อเลยนะ สถิติของทั้งสองทีมนะครับห้าเกมหลังสุดที่ทั้งสองทีมเคยเจอกันมา ยู ซี ดับเบิลยู เจอกับ สลิโก้โลเวอร์นะครับเป็นทางฝั่ง สลิโก้โลเวอร์ ที่ทำได้ดีกว่านะครับห้าเกมหลังสุดเก็บชัยไปได้สี่เกมนะครับแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งเกมเกมที่เสมอกันก็คือเกมล่าสุดนะครับทางฝั่ง สลิโก้โลเวอร์ เปิดบ้านเสมอทางด้าน ยู ซี ดับเบิลยู ไปสองประตูต่อสองก่อนหน้านั้นเป็นทางฝั่ง สลิโก้โลเวอร์ สามารถเอาชนะมาได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเกมเหย้าหรือเกมเยือนนะครับก็ถือว่าทางชัดเจนนะครับชัดเจนว่าห้าเกมหลังสุดเนี่ยเป็นทางฝั่ง สลิโก้โลเวอร์นะครับทำได้ดีกว่าชัดเจนทั้งเกมเหย้าและเกมเยือนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มส่วนตัวสถิติส่วนตัวต่อเลยนะครับฟอร์มส่วนตัวของทางฝั่ง ยู ซี ดับเบิลยู นะครับ ยู ซี ดับเบิลยู ห้าเกมหลังสุดนะครับที่เคยพบกันมานะครับเป็นการชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปถึงสามเกมนะครับก็ ฟอร์มภาพรวม ห้า เกมหลังสุดถือว่ายังไม่ดีนะครับ ชนะได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นนะครับ โดยเฉพาะเกมเยือนนะครับ อยากให้ทุกท่านดูเกมเอ้ยไม่ใช่เกมเยือนนะครับ เกมเหย้านะครับที่เปิดอ่าเปิดรังของตัวเองนะครับ เฝ้าบ้านของตัวเองนะครับ ก็ ถือว่าทำได้ไม่ดีนะครับ ทางฝั่ง ยู ซี ดับเบิลยู ในปีนี้นะครับ ถือว่าในปีนี้เลยเพราะว่าปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งหมดนะครับ ห้า นัดหลังสุดเนี่ยยังในบ้านของตัวเองยังไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยนะครับ แพ้ไปถึง สี่ เกมเสมอได้เพียง หนึ่ง เกมเท่านั้นนะครับ ใน ห้า เกมหลังสุด เพราะฉะนั้นบอลตัวนี้นะครับ บอลอย่าง ยู ซี ดับเบิลยู เล่นในบ้านถือว่าอ่อนมากๆนะครับ เล่นในบ้านถือว่าอ่อนมากๆ เล่นยังไม่ชนะใครเลยนะครับ เสมอเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนอกนอกเหนือจากนั้นแพ้รวดแบบนี้นะครับ ถือว่าน่าลงทุนฝั่งตรงข้ามเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้บังมีนจึงมองว่าลงทุนทางฝั่งสลิโก้โลเวอร์ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูสถิติส่วนตัวฟอร์มส่วนตัวของทางฝั่ง สลิโก้โลเวอร์กันบ้างนะครับสลิโก้โลเวอร์ก็ฟอร์มภาพรวมถือว่าไม่ไม่ต่างกันนะครับฟอร์มภาพรวมถือว่าไม่ต่างกัน ห้า เกมหลังสุดเก็บชัยได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นนะครับไม่มีเสมอแพ้ไปถึง สี่ เกมนะครับเกมล่าสุดก็บุกไปแพ้ต่อโบฮีเมียนมา สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับถือว่า ภาพรวมดูไม่ดีนะครับภาพรวมดูไม่ดีทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่ง ยู ซี ดับเบิลยู กับสลิโก้โลเวอร์วันนี้ทีมที่ฟอร์มไม่ดีอย่าง ยู ซี ดับเบิลยู กับสลิโก้โลเวอร์โคจรมาพบกันนะครับก็คือมองฟอร์มที่ head to head ละกันนะครับ head to head ถือว่าทางฝั่งสลิโก้โลเวอร์ทำได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นวันนี้เลือกลงทุนไปทางฝั่งสลิโก้โลเวอร์ได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูอ่า ทีมเยือนนะครับมาดูอ่ามาดูไอเกมเยือนนะครับเกมเยือนของทางฝั่งสลิโก้โลเวอร์ เหมือนกันเป๊ะนะครับเกมเยือนของสลิโก้โลเวอร์เนี่ยเหมือนก๊อปกันมาเลยนะครับชาอ่าชนะหนึ่งเกมนะครับแล้วก็แพ้ไปถึงสามเกมเออแพ้ไปถึงสี่เกมนะครับสำหรับเกมเยือนของสลิโก้โลเวอร์นะครับก็ถือว่าทำได้ไม่ดีนะครับทำได้ไม่ดีทั้งสองทีมนะครับไม่ว่าจะเป็น ยู ซี ดับเบิลยู ที่เล่นเป็นเจ้าบ้านก็เล่นไม่ดีเหมือนที่ผมมีนบอกเมื่อกี้แล้วก็ทางฝั่งสลิโก้โลเวอร์เนี่ยเล่นเป็นทีมเยือนก็เล่นไม่ดีอาจจะมีต่างกันนิดนึงตรงที่ว่าสลิโก้โลเวอร์เนี่ยมีชนะอยู่นัดหนึ่งนะครับแล้วก็ นอกนั้นก็แพ้รวดเหมือนกันนะครับแพ้รวดเหมือนกันแต่ถ้ามองฟอร์ม head to head นะครับภาพรวม head to head เนี่ยถือว่าทางฝั่งสลิโก้โลเวอร์เนี่ยทำได้ดีกว่านะครับภาพรวมตรงนี้นะภาพรวมตรงนี้บังมีนมองว่าทางฝั่งสลิโก้โลเวอร์เนี่ยทำได้ดีกว่านะชนะได้ถึงสี่เกมนะทุกท่านจะเห็นว่าชนะถึงสี่เกมเพราะฉะนั้นวันนี้โคจรมาพบกันระหว่าง ยู ซี ดับเบิลยู กับสลิโก้โลเวอร์ลงทุนทางฝั่งสลิโก้โลเวอร์ได้เลยนะครับมีโอกาสที่จะทำกำไรให้ทุกท่านได้แน่นอนครับแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าบอลเหมือนออกทรงบอลแพ้ทางด้วยซ้ำไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่หน้างานนะครับหน้างานเปิด rate อะไรให้ทุกท่านลงทุนกันบ้างนะครับหน้างานเปิดมาด้วยกันสอง rate นะครับหน้างานเปิดมาด้วยกันสอง rate มี rate ครึ่งควบลูกนะครับจ่ายน้ำดำ ศูนย์จุดแปดห้า หนึ่งลูกจ่ายน้ำแดง ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับ ก็ วันนี้ให้ทุกท่านเลือกลงทุนที่ rate นี้ละกันนะครับให้ทุกท่านเลือกให้ทุกท่านเลือกลงทุนที่ rate นี้ละกันนะครับคู่สลิโก้โลเวอร์กับ อ่า ยู ซี ดับเบิลยู นะครับให้ทุกท่านต่อทางด้านสลิโก้โลเวอร์นะครับอ่าเนี่ยตีกรอบสี่เหลี่ยมสวยๆให้เลยนะครับให้ทุกท่านลงอ่าต่อทางด้านสลิโก้โลเวอร์ไปที่ rate ราคาครึ่งควบลูกนะครับ ให้ทุกท่านต่อทางด้านสลิโก้โลเวอร์ไปที่ rate ราคาครึ่งควบลูกนะครับท่านใดชอบก็ตามนะท่านใดขัดก็สวนไม่มั่นใจไม่ต้องเล่นนะครับไม่มั่นใจไม่ต้องเล่นเดี๋ยวมันจะเกิดความเสี่ยงกับตัวท่านเองนะครับท่านสามารถไปคัดไปคิดเล่นเองได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดท่านขี้เกียจคัดขี้เกียจคิดนะผมมีแนะนำให้ไปเอาในกลุ่มนะครับ วิธีเข้ากลุ่มก็ตาม ไลน์ ไอ ดี ที่บังมีนแปะไว้ให้ทุกท่านทางด้านซ้ายมือมุมบนนะครับ ไลน์ ไอ ดี นะครับที่บังมีนเอาลูกศรจิ้มอยู่นี้นะครับซ้ายมือมุมบนนะครับ B A N G M E E N หกเก้า นะครับบังมีนหกเก้า add ไลน์แล้วทักมาสอบถามบังมีนได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะเดี๋ยวจะบอกให้ว่าวิธีเข้ากลุ่มของบังมีนท่านจะต้องทำยังไงนะครับในกลุ่มมีอะไรบ้างนะครับในกลุ่มมีทีเด็ดเป็นตัวซูเปอร์ วี พี จากบังมีนเองนะครับมีให้ทุกท่านเลือกลงทุนทุกวันแน่นอนนะครับแล้วก็จากเซียนนะครับอีกหลายๆท่านที่จะคอยคัดทีเด็ดแม่นๆนะครับเอามาให้ทุกท่านได้เลือกลงทุนกันนะครับรับรองว่าอยู่ในกลุ่มมีผลกำไรมากกว่าขาดทุนแน่นอนนะครับบอลไม่การันตีนะครับว่าจะเข้าทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ที่การันตีคือรายได้นะครับรายได้ผลประกอบการรับรองว่ามีกำไรมากกว่าขาดทุนแน่นอนนะครับสำหรับ สมาชิกในกลุ่มนะครับรับรองว่ามีกำไรมากกว่าขาดทุนแน่นอนเพราะฉะนั้นใครสนใจเข้ากลุ่มทักไลน์ส่วนตัวที่บังมีนแปะไว้ให้ทางด้านซ้ายมือของบังมีนมาอาสอบถามก็ได้เลยนะครับว่าวิธีเข้ากลุ่มท่านจะต้องทำยังไงนะครับฝากไปกดไลค์กดแชร์นะครับฝากไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสำหรับช่องบังมีนทีเด็ดบอลช่องนี้ด้วยนะครับฝากไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เด็ดโดนๆที่บังมีนจะเอามาลงให้ทุกท่านได้รับชมทุกวันวันละหนึ่งคลิปเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเหมือนกับค่ำคืนที่ผ่านๆมานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าบังมีนจะมาสรุปผลให้ทุกท่านได้รับชมอีกครั้งนะว่าผลประกอบการค่ำคืนนี้ของเราจะเป็นยังไงสำหรับวันนี้บังมีนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม